ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็เดินทางไปไหนนะครูอาม
ไปวัดถ้ำผาเพียงนาคแก้ว
วัดถ้ำผาเพียงนาคแก้ว
นี่เป็นทางขึ้นไร่ผมตรงนี้ไปหลังวัดก็ไม่
เดี๋ยวเดินทางไปกันนะครับ
ทางสวยแล้วทุกวันนี้
เป็นเส้นทางท่องเที่ยวนะครับตัวนี้
นะ
กี่ไร่ครับ
ครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับ วัดถ้ำผาเพียงนาคแก้วนะครับ วัดป่านะครับ อยู่ที่บ้านโนนตูมถาวรตำบลปุดดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นวัดล้านขวดนะครับมีพญานาคนะครับ1 2 3 4 5 5หัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นี่10หัวนะครับนะฮะ <coughs> ผมพายเบิ่งนะครับ จะเห็นวิวของเขื่อนอะไรเนาะนี่ห้วยทาใช่ไหม
ไม่กว้าง
นี่ก็เป็นพญานาคนะครับ
ผมไม่เคยเห็นเขื่อนนั่นไงแต่อันนี้นี่แค่ยาวนี่ก็อ้อมไปตรงทางที่เราถึงเดี๋ยวกับรถไอ้ที่ปล่อยน้ำก็ตรงนั้นแหละ
เป็นบรรยากาศนะครับตัวนี้ หางมันใช่ไหมนี่
ไม่เสร็จง่ายหรอก
โอ้โห
กี่ล้านครับคิดว่ากี่ล้านจะหมด
ไม่ต่ำกว่า10หรอกนี่ ถ้าลงไปขนาดนู้นน่ะ
ถูกครับ
ก็จะทำให้ถึง
ครับแต่ทางเขาจะเปลี่ยนเป็นทางนู้นเอาเส้นนู้น
หมายถึงไง
เดี๋ยวลงไปครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างตอนนี้ให้ดูวิวบนก่อนว่าบรรยากาศให้มากเลยเย็นครับไม่แดดแล้วแต่ฝนแทน
ความเราเดินถึงชายน้ำใช่ไหม
ก็จะมีทางลงไปได้อยู่ครับ เขาน่าจะทำถึงนู่นแล้วตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อไหม
ครับเดินลงไปกันครับ
หลังวัดผมบอกไม่ถูกว่ามันไปตรงไหนของน้ำตกแต่ว่ามันเป็นเส้นนั่นแหละคือผมเคยไปดูดทรายก็เลยมันเป็นไร่ของญาติพี่น้อง
จะเป็นทางลงนะครับตัวนี้ มีหินนะครับตัวนี้เงียบสงบดีนะครับวัดอยู่นี่เงียบสงบเลยครับเป็นวัดป่าเนาะ
อ๋อแกะสลัก
อ๋อนี่เป็นตัวเดียวจะเป็นการแกะสลักนะครับ เห็นงุนไหมเห็นเปล่า
องุ่น
นะครับเป็นแกะสลักเป็นรูปพญานาคนะครับ แกะสลักในหินนะครับ เป็นองุ่นป่าครับตัวนี้นะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ลงไปเลย
กำลังแกะ
อืม
ตรงนั้นน่ะมันใช้งบเยอะมาก
มีบันไดลิงด้วย
ใส่
เครื่องบันไดลิง
เพื่อบันไดนี่
โอ้ตัวนี้เป็นหินนะครับ
อ้าว
อ่ะเบิ่งบรรยากาศกันครับผมเอา
มันคือเสียง แต่บันไดชั้นเนาะ
มาบ่อยแต่ผมไม่ค่อยได้รีวิวตรงนี้เลยพูดถึง
สวยดีสวยดีอ่ะถ่ายรูป เป็น พระพุทธรูปนะครับ สร้างยังไม่ทันเสร็จนะครับนี่ อ๋อเขาจะทำให้มันลงไปถึงนู่นเลยใช่ไหม
น่าจะอนาคต ก็น่าจะ อีกนิดเดียวไงมันจะถึงน้ำมันต้นถึงเนี่ย
ตอนนี้เป็นหลวงปู่อะไรครู
บอกไม่ถูกครับ
ปางหนักบก
อ่ะครับก็ประมาณนี้นะครับ ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ ข้างบนก็เป็นหินนะครับ
เทิบเล็กเลย
เดี๋ยว
เป็นผา
กลับไปนะครับ
ผลคันเคยเบิ่งอังกอร์ก็จะเป็นจังซี่ล่ะ
ตัวนี้เขาสกัดหินลงเข้าไปวะคือไง หรือเป็นแบบนี้แล้ว
อันนี้มันสกัดอยู่ตรงนั้น
สกัดเป็นช่วงเนาะเสียงแห้งด้วยเนาะสกัดเนี่ย
เข้าไปบ่
ไม่แต่ก่อนมันยังไม่ลึกมันเป็นข้างคาวอยู่เยอะแต่ก่อน
โอ้นั่นคือสกัดเข้าไป
อืม
โอ้นี่ก็เป็นธรรมชาติ
อันตรายเนาะสกัดนั่นเนาะ
แบบ
สูง37เมตร
กว้าง
กว้าง โอ้
อ่ะขึ้นไปนะครับลงมาครับตอนนี้เพราะมันยังไม่ทันแล้วนะครับสถานที่ท่องเที่ยว แต่ก็สามารถเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมชมกันได้นะครับ
มาเที่ยวมาเบิ้งข้าแม่ ของนั้นเลย
อันนี้ช้างเองเลยเจ้าของเองจะบอกว่าอย่าเพิ่งตกไม่ให้ช้าง
อ๋อ
เมื่อยครับ เลยก็ เก็บ ภาพมาฝากนะครับ บรรยากาศของวัด ถ้ำผาเพียงนาแก้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับข้างหลังจะเป็นวัดนันกวดนะครับจะเป็นขวดนะครับ
คล้าย
แล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เมื่อย ไปครับขอบคุณครับ